ต้น ต้นโชคเก้าชั้นจ้า เพื่อนๆ ยายปลูกไว้ หลายปีแล้วนี่ งามงาม ก็มีดอกให้ด้วย ดอกก็สวย มีรากสวยงามเลย สิบกว่าปีละมั้งทะไอ้ปลูกไว้นี่ สวยงามมากเลย ต้องดูดอก ต้องดูรากเขา นี่ สวยไหม สวยมากเลยรากเขา ปลูกเอาไว้ มีโชค มีลาภ เพื่อนๆเอ้ย ดูรากเขาสวยจริงๆ ปลูกหลายปีถึงมีรากขนาดนี้เนาะ เขาเกิดมาสวยจริงๆเลย สวยมาก สวยมาก ต้นโชคเก้าชั้น ปลูกเพื่อเป็นสิริมงคลเนาะ เพื่อนๆดูรากเขาสวยงามจริงๆนะ สวยงามมาก ยายปลูกเองกับมือนะเนี่ย มีดอกด้วย ดอก มีสามดอก นี่ดอกก็สวย สวยจริงๆ มีมะพร้าวบอนไซด้วย นี่ มะพร้าวบอนไซ มีกะโหลก สวยงาม มีหลายอย่าง ต้นไม้ปลูกไว้ แต่ที่สวยที่สุดก็นี่เลย ต้นโชคเก้าชั้นจ้า สวยไหม รากสวย ปลูกไว้หลายปีแล้ว สิบกว่าปีแล้วมั้ง สงสัยสิบปีแล้วล่ะ ถึงรากเขาถึงสวยขนาดนี้ เนี่ยเพื่อนๆดู รากเขาสวยงามมาก ต้นโชคเก้าชั้น มีดอก หลายดอก สวยงามมาก สวยจริงๆ ต้องดูที่รากของเขา สวยมาก นี่จ้า